โซนนั้น ทางออกหนึ่งเนาะแต่ว่าทางออกสามก็สามารถใส่ได้คือกันเนาะแต่ว่าบางจุดสิออกทางออก หนึ่งเนาะ อ๋อโทษพี่น้องเลย สถานีรถไฟแทบแตก
ที่หนึ่งมีผู้โดยสารสะสมเป็นจำนวนมากทางสถานีขอแนะนำให้ผู้โดยสารใช้ทางออกที่สามเพื่อเดินทางเข้างานเกษตร
กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะสบายดีพี่น้องสู่ผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KhamChounchannel เส้นเก่าเส้นเคยเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้บอมจุนก็อยู่บนสถานีรถไฟมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนาะพี่น้องเนาะอันนี้คืองานเนาะพี่น้องเนาะอยู่ด้านล่างนี่ อ่าเป็นงานเกษตรแฟร์เนาะพี่น้องเนาะก็คืองานเพิ่นก็เริ่มตั้งแต่วันที่สองถึงวันที่สิบกุมภาพันธ์ปีหกเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อแวะมาเที่ยวมาชมกันได้เนาะ มื้อนี้บ่าวจุนสิพามาชมบรรยากาศ การ ท่องเที่ยวหรือว่าบรรยากาศการมาอ่างานเนาะพี่น้องเนาะก็คือสถานีรถไฟฟ้าแทบแตกเลยนะพี่น้องคือโอ้โหคนเยอะจริงๆเนาะด้านหลังของบ่าวจุนนี่เต็มเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่าวจุนสิพาเข้าไปถึงแต่โซนข้างในนิดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าคนหลายแห่งอดีข้างในนะเดินแทบบ่ได้เลยเนาะ นี่เด้อพี่น้อง นี่เนาะ อันนี้คือสถานีรถไฟนะเพิ่นแต่ว่าเพิ่นระบายเต็มที่เลยเนาะพี่น้องเพราะว่า ผู้โดยสารมากันแบบมาเยอะจริงๆมื้อนี้นะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็น งานเนาะพี่น้องผู้ใดก็อยากมาเที่ยวงานเนาะมึงเนี่ย สถานีรถไฟ อ่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนาะ อือหือ เบิ่งเนี่ยพี่น้อง ออกจากขบวนหนึ่งนี่พอดีเต็มทางลงเลยแบบ อัดแน่นมาเลยนะ <laughs> ไปเดี๋ยววางจนไปลงซ่องกลางดีกว่าซอนซ่องนี้รับรองข้างล่างนี่แน่นแน่นอน ถ้าท่านผู้ชมที่มาเที่ยวงานแนะนำให้ซื้อตั๋วไว้เนาะพี่น้องเนาะซื้อตั๋ว ขากลับไว้เลยเนาะตอนขากลับเนี่ยรับรองบอกเลยว่า ต่อแถวกันยาวถึงข้างล่างแน่นอน ไปเดี๋ยวมาชมบรรยากาศกัน อันนี้บาวจุนมา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเนาะ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีโอ้ <laughs> สะอ่อนคนพี่น้องเอ๋ยเบิ่งเนี่ย อือหือ คุณเนาะ โซนนั้น ทางออกหนึ่งเนาะแต่ว่าทางออกสามก็สามารถใส่ได้คือกันเนาะแต่ว่าบางจุดสิออกทางออก หนึ่งเนาะ อ๋อโทษพี่น้องเลย สถานีรถไฟแทบแตก
ขณะนี้ทางออกที่หนึ่งมีผู้โดยสารสะสมเป็นจำนวนมากทางสถานีขอแนะนำให้ผู้โดยสารใช้ทางออกที่สามเพื่อเดินทางเข้างานเกษตรแฟร์ขอบคุณครับ ขณะนี้ทางออกที่หนึ่งมีผู้โดยสารสะสมเป็นจำนวนมากทางสถานีขอแนะนำให้ผู้โดยสารใช้ทางออกที่สามเดินทางเข้างานเกษตรแฟร์ขอบคุณครับ ในวันนี้มีผู้โดยสารเดินทางมาร่วมงานเกษตรแฟร์เป็นจำนวนมากเมื่อสอดบัตรออกไปแล้วทางสถานีขอแนะนำให้ซื้อตั๋วขากลับไปล่วงหน้าครับโดยสามารถซื้อได้ที่ด้านหน้าเคาน์เตอร์
เมืองในพี่น้องทางลง ทางออกหนึ่ง <laughs> เต็มคาราเบล เพราะว่าเพิ่นลงมาแล้วเดี๋ยวสิต่อแถวทางออกบ่ทัน เพิ่นมาขบวนรถเพิ่นมาไว้เนาะขบวนหนึ่งนี่มาไว้แป๊บเดียวก็มาแล้ว สถานีรถไฟแตกเลยวันนี้ โอ้โห อันนี้คือทางออกหนึ่งเนาะแต่ว่าทางออกสามเนี่ยก็ ออกได้คือกันเนาะพี่น้องแต่ว่าเราเลือกมาออกตรงนี้ ซื้อตั๋วไว้ก็ดีเนาะ นี่จุดซื้อตั๋ว เพราะว่าตอนขึ้นมานี่คนสลายนะ ผู้ใดแบบ อ่าทนความแออัดบ่ได้แนะนำเลย บ่มาเนาะมานี่รับรองเป็นลมแน่ เมืองแนวพี่น้อง แต่จริงบ่าวคำจุนก็มาแล้วแหละพี่น้องตั้งแต่มื้อแรกเนาะแต่ว่าอยากจะมาอัปเดตบรรยากาศ ให้ท่านผู้ชมชมเนาะ กว่าจะลงมาได้นะพี่น้อง โอ้มีบริการซิมก่อนซื้อด้วยนะ ครับชิมได้ ซิมก่อนซื้อเนาะ นี่เด้อพี่น้อง บรรยากาศอยู่ข้างล่างแน่นทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะ ร้านแรกแมลงทอด พระแรงทอด โอ้ยอันนี้รองเท้าสามคู่สองร้อยบาทนะพี่น้องคู่ละหกสิบเก้าบาทเนาะ คู่ละหกสิบเก้า อันนี้คืออยู่ทางเท้านะยังบ่ทันได้เดินเข้าไปถึงหน้างานนะอยู่หน้างานนี่ ชีแนนซำใดขนาดอยู่ข้างนอกยังแน่นขนาดนี้แล้ว โอ้สามารถเข้าตรงนี้ได้เลยเนาะตรงตรงทางลงตรงทางขึ้นมีทางเข้างานอยู่เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าบามจุนจะพาไปข้างหน้าเนาะ นี่เนาะสามารถเข้าตรงนี้ได้เลยนี่มันจะมีทางเข้าอยู่ อันนี้ซินละ มะม่วงสามลูกยี่สิบบาทเบิ่งแน่พี่น้อง มะม่วงสามลูกยี่สิบบาท อือหือ
ขอบพระคุณมากค่ะที่มาอุดหนุนนะคะ ไม่ต้องลังเลนะคะ นานๆจะได้ทานนะ เราไม่ได้มากันทุกวัน
นกกระทา
วัน
บุฟเฟ่ห้าสิบ หกสิบบาท ร้านขนมจีนข้างนอกนะพี่น้อง โอ้นี่ตรงนี้ก็มีทางเข้าเนาะ
อะไรคะ ก็ยังอยู่ในมืออยู่เลยนะ
กางเกงตัวละสามเก้า ลูกชิ้นทำใหม่ๆสดๆเลยนะ ลูกชิ้นพี่น้อง แบบ ปั้นให้เห็นเลยเนาะ อันนี้คืออยู่ตามฟุตบาทเนาะยังบ่ทันได้เข้าในงานเด้อ แต่ว่าอยู่ข้างนอกเนี่ยบางคำจุนสังเกตเห็นราคานะ ราคาถูก ของราคาถูก ตรงฟุตบาทเนาะ หอยนางรม ตรงนี้พี่น้อง ชุดละหกสิบบาทเนาะ ยำฟรีพร้อม อื้อหือสตรอเบอรี่ เบิ่งได้พี่น้องสตรอ อันนี้ถึงทางเข้าแล้วเนาะ ตอนนี้ข้างในแบบยังโล่งอยู่บ่ทันได้แออัดปานใด อื้อหือนกกระทา เบิ่งได้พี่น้องนกกระทา สวยมากเพิ่นตกแต่งไฟงานเนาะ
ไม่ได้ขายข้างในเนาะ
ไปซ้ายมือ โซน เอ เนาะเกษตรชวนชิมอร่อยชวนแชร์ นี่เพิ่นบอกอร่อยและแชร์ได้
รับรับที่แบบ
เดี๋ยวบอมจนให้เบิ่งเฟินตกแต่งไฟเนาะ ให้เบิ่งมุมกว้างมุมกว้าง นี่นะพี่น้อง ตรงนี้เป็นวิวไฟสวยเนาะ เป็นวิวไฟสวยเพิ่นถ่ายรูป ป๊าพี่น้องสวยหลาย เพิ่นตกแต่งไฟแสงสี มื้อนี้สิบ่ได้พาเดิน มื้อนี้สิบ่ได้พาเดินทั่วเด้อพี่น้องเด้อ มื้อแรกบ่าวคำจุนพาเดินเกือบชั่วโมงหนึ่งเนาะ มื้อนี้เอาชมบรรยากาศเน้นๆเนาะเพราะว่าพามาชมบรรยากาศตรงสถานีรถไฟฟ้าเนาะ ถ้าว่าเบาอ่า พี พี เอฟ ซี อยากจะแบบมาคนบ่หลายแนะนำให้มาช่วงประมาณสี่โมงเย็นหาห้าโมงเย็นเนาะคนยังบ่ทันหลายปานใดช่วงนั้นแบบพอดีกำลังเดินเนาะ ถ้ามาหลังทุ่มหนึ่งนี่ หลังเอ่อสิบแปดนาฬิกาทุ่มหนึ่งนี่รับรอง เต็มคาราเบล
ใช่แล้วล่ะค่ะ โดยทุกท่านนะคะ สามารถไปรับชมได้ที่บริเวณลานอาคารศูนย์เรียนรวมหนึ่งค่ะ หรือบริเวณหน้าท่าจากโซนทูนั่นเองค่ะ
เบิ่งในเพิ่นเฮ็ดไฟ สวยมากนะพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดเบิ่งเพิ่นมานั่งกันเต็มเลยตรงนี้เนาะ อ๋อเพิ่นตกแต่งไฟสวยจริงๆซื้อแล้วก็มานั่งกินตรงนี้ได้เนาะ ตกแต่งไฟสวยจริงๆมีกวางด้วยนะ นี่เนาะ
ท่านี้เลยท่าตวัดอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ แต่ถ้าตรงนู้นเหมือนจะมีจุด รอนี่เหรอไม่เหรอ
มันจะมีจุดทิ้งขยะ ตรงนี้เนาะแยกให้คนที่มาทิ้งแยกเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งไฟแสงสี ความสวย เบิ่งแนวพี่น้องเพิ่นเฮ็ดแบบสวยมากเลย อันนี้กระต่ายเนาะ
นั่งค่ะ
มีกวางมีกระต่ายนะซื้อแล้วก็มานั่งกินตรงนี้เลยผู้ใดบ่อยากนั่งพื้นก็เอาเสื่อมานำเนาะ <laughs> เอาเสื่อมานำเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้มีเจ้ากระต่ายด้วย
ถ่ายรูปอ่ะ
นี่เนาะมีกระต่ายตรงนี้นะ กระต่ายหรือแมวอะ หาซื้อของไปฝากคนก่อนสักนิดหนึ่งพี่น้องเอ้ย อยากก็อยากกินแนวหายากเนาะ แมลง อย่างเดียวสามสิบสองอย่างห้าสิบบาท โอ้มีหอนหนอน ด้วงโมแม่นอนพี่น้อง <laughs> ด้วงเนาะ ไข่มดแดงก็มีเนาะนี่ ไก่ย่าง อ๋อสิไปได้บ่บัดนี้ คือแต่ละร้านนี่ต้องต่อแถวกันซื้อนะพี่น้องต่อคิวกันซื้อเนาะ ส่วนนี้เป็นสิงช้าเนาะ บอมจุนสีทายห่อแต่แยกนี่เด้อพี่น้องเด้อไปต่อบ่ได้ดอกบอมจุนเพราะว่าบอมจุนทายไปแล้วเมื่อ อ่าวันแรกเนาะพี่น้องเนาะ โซนฝั่งนี้เป็นของเล่นเนาะ อ๋อถ้าว่าท่านผู้ชมอยากจะมาก็สามารถมาได้เนาะพี่น้องงานเพิ่นก็ถึงวันที่สิบเลยเนาะ วันที่สิบกุมภาพันธ์เนาะพี่น้องปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อแวะมาเที่ยวมาชมกันได้ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องบ่าวจุนก็พามาอัปเดต ล่าสุดเนาะพี่น้องอยู่ที่งานเกษตรแฟร์ถ้าว่าท่านผู้ชมจะมาก็คือนั่งรถไฟฟ้ามาเลยพี่น้องแนะนำให้มาช่วงสี่โมงหาห้าโมงเย็นเนาะช่วงนั้นแบบเดินทางง่ายเนาะพี่น้องคนยังมาบ่ทันหลาย ถ้าว่ามาหลังอ่าสิบแปดนาฬิการับรอง คนหลายพี่น้อง ก็คลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมยังบ่ทันกดไลค์ยังบ่ทันกดติดตามก็ฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อสุดท้ายก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมเนาะสบายดีสวัสดีครับ